รถ 2 ปีไมล์แค่ 19,000 เองอะไมล์โคตรน้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญออกรถไม่ต้องใช้เงินด้วย มาแต่ตัวเลยกับเอกสารแค่นั้นพอ เครดิตผ่านก็รับรถไปได้เลยดู body น็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทเลยนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้ระบบเบรก ABS ดูรอยอาร์คห้างก็ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับ แบตเตอรี่ GS เดิมจากโรงงานนะ ผ่อนแค่ 1,400 เอง ไม่รู้ว่าถ้าเดินไปศูนย์ต้องใช้เงินดาวน์แน่นอน มาที่เรานี่ 9 บาทจบทุกเรื่องนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับ จัดให้แบบนี้เนียนๆ ปี 2022 นะ ไมล์แค่ 19,000 กิโลเท่านั้นเอง ไฟหน้าใสๆ ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันด้วยล้อกระทะเดิมจากโรงงานใส่ฝาครอบมานะ แต่ยางอีโคเปียนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มเรียบร้อยแล้วกันสาดมีให้ครบ 4 บาน ตัวนี้เป็นสีออกขาวๆเทาๆป่ะนะครับ ออกสีเหลือบๆเนาะ สีตรงรุ่นของเขาเลยคันนี้สีเดิมบางทุกชิ้นไม่เคยทำสีเลยโลโก้มิตซูตรงกลางตัวใหญ่แอตทาตัวนี้เป็นตัว 60 ปีนะครับ มี diffuser ด้วยทับทิมให้คู่หนึ่งแบบนี้มาที่ภายในคันนี้นะครับ ดูเลขไมล์ซะก่อน 19,000 กิโลกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าในตัวแบบนี้กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment บลูทูธจัดเต็มระบบคอนโซลเนียนๆ ไม่มีริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจอบินเดิมมาจากโรงงานรองรับเป็น CarPlay ออโต้เรียบร้อยระบบแอร์ manual เกียร์ออโต้นะเห็นไหมแบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดหน้าหลังพร้อมใช้งานใหม่กิ๊กซื้อที่เราคุ้มไป 300,000 แล้วนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 319,000 บาทผ่อน 5,400